พี่น้อง ยายติ๋มก็ขอบคุณหลายๆ จ้า สำหรับคนติดตาม เพื่อนที่ติดตาม 10,000 คนนะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะทุกคนค่ะ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ คนที่ซับสไครบ์ให้ยายติ๋มนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ตอนนี้ก็ก้าวเข้ามาอีกก้าวหนึ่งแล้วนะคะ ก้าวนี้ก็สำเร็จแล้วค่ะ ได้ 10,000 ก็ขอบคุณ ขอบคุณมากจริงๆ นะคะทุกคนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แซบนัวร์ครัวยายติ๋ม สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋มก็สิมาขอบคุณสำหรับ 10,000 ซับสไครบ์นะคะ 10,000 คนติดตามจ้า ก็ยายติ๋มก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ขอบคุณสำหรับเพื่อนใหม่แล้วก็เพื่อนเก่านะคะ แล้วก็คนที่ติดตามยายติ๋มนะคะ ยายติ๋มก็ขอขอบคุณมากๆ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ พี่น้อง ยายติ๋มก็สิมาตอบแฟนคลับที่ถามมาเด้อจ้า ยายติ๋มสิตอบสามข้อ <laughs> ยายติ๋มสิบ่ตอบหลายจ้า <laughs> เพิ่นถามยายติ๋มมาว่า เป็นหยังคือเฮ็ดยูทูบ หนึ่ง เฮ็ดยูทูบ เป็นหยังคือเฮ็ดยูทูบ สอง เพิ่นก็ถามอีกว่าข้อที่สองเนาะ ถามยายติ๋มว่า โดนบ่ผ่านกฎของยูทูบ ว่าซั่น ยายติ๋มก็เลยว่า ยายติ๋มเฮ็ดยูทูบนั่น 3 เดือนจ้ะพี่น้อง 3 เดือน 3 เดือนยายติ๋มก็ผ่านเนาะ ยายติ๋มเฮ็ดเดือนกรกฎา บ่แม่น บ่แม่นกรกฎา กันยาจ้ะ ขอโทษพี่น้อง กันยา วันที่ 8 กันยา แล้วยายติ๋มก็มาได้ Google AdSense ผ่านกฎเขาเนาะ ยายติ๋มก็สิได้ตัวนี้นะ เขาเจ้าก็ส่งตัวนี้มาให้ ส่งตัวนี้มาให้ ก็ช่วงที่ว่าเขาเจ้าล็อกดาวน์พอดีพี่น้อง ล็อกดาวน์รอบแรกนะ กันยา ตุลา พฤศจิกา กันยานี่ยังบ่ทันได้อันนั้นเด้พี่น้องเอ้ย พี่ ยายติ๋มมาผ่านช่วงที่ว่า ยายติ๋มกลับเมืองไทยเห็นไหมที่พี่น้อง กลับเมืองไทยช่วงที่ว่าน้องใภ้ยายติ๋มเสียหั้นนะ ช่วงนั้นล่ะยายติ๋มผ่าน ในคืนแรกเลยพี่น้องเอ้ย คืนแรกเลย ซับสไครบ์ พี่น้องแฟนคลับเพิ่นก็สิซับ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 มา คืนหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย คืนเดียวอันนั้นยายติ๋มก็เลยผ่านหั้นนะ ผ่านกฎ ยายติ๋มผ่านกฎ ยายติ๋มคลิปนึ่งข้าวเหนียวดำพี่น้องเอ้ย เออ มันปังนึ่งข้าวเหนียวดำนะ เออ ก็เลยผ่าน บัดทีนี้ก็รอมาอีก รอ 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 รอจนได้ตัวนี้พี่น้อง Google AdSense รอยายติ๋มกะยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังเลย เพราะว่าเขาเจ้าปิดล็อกดาวน์เนาะ ปิดล็อกดาวน์แล้วบัดทีนี้ พอเวลาเฮาเข้าไปในคอมนะ เข้าไปเบิ่ง เขาก็สิปิด เขาสิแบบว่า เขาเจ้าสิบ่ได้เปิดนะ YouTube เขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดหยัง เขาเจ้าเข้าไปแล้วมันก็มีแต่แบบว่า มันเฮ็ดบ่ได้ เฮ็ดบ่ได้นะ ยายติ๋มก็ต้องรอมาอีก รออีกประมาณเป็นเดือนพุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย รออีกเป็นเดือน แต่ว่าอัน Google AdSense หั้นได้แล้ว อัน PIN number หั้นได้แล้ว แต่ว่าเฮายังเข้าแบบว่าเข้าไปอัน สิไปอัน เขาเจ้าเอิ้นว่า เข้าไปอันนั้นบ่ได้พี่น้องเอ้ย เข้าไปอัน เฮาสิจดเบอร์ธนาคารให้เขาเจ้าหั้นนะ เข้าไปบ่ได้ ก็เลยต้องรออีก รออีกประมาณเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งก็พอดีอัน Google เขาเจ้าส่งอีเมลมาให้ ส่งอีเมลมาให้ ยายติ๋มก็เลยเข้าไป บัดทีนี้ก็เลยเอาเบอร์ธนาคารส่งไปให้เขาเจ้าหั้นนะ ส่งไปให้ ช่วงนั้นมันก็โฆษณามันก็เข้าแล้วเนาะ ถ้าโฆษณาเฮาเข้า ถ้าเฮาได้ตัวนี้แล้ว ได้ตัวนี้แล้วปุ๊บ ได้ปุ๊บแล้ว บัดทีนี้โฆษณามันก็สิเข้าพี่น้องเอ้ย เข้าได้เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งแล้วบัดทีนี้เขาก็สิขออันเบอร์ธนาคารเฮาอะนะ ขอเบอร์ธนาคาร บัดทีนี้ยายติ๋มก็จั่งได้ส่งเบอร์ธนาคารไปให้เขาเจ้า อันตัวนี้นั่นพี่น้อง ถ้าผู้ใดเฮ็ดอยู่ประเทศอังกฤษ สิได้ตัวนี้อยู่ลอนดอนเด้อจ้า เพราะว่ามันสิส่งมาให้จากลอนดอน แต่ถ้าสำหรับคนที่เฮ็ดอยู่เมืองไทย ยายติ๋มบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าส่งให้อยู่ไสเด้อจ้า แต่สำหรับที่อังกฤษนะคะ ประเทศอังกฤษ เขาจะส่งมาให้ที่ลอนดอนค่ะ ยายติ๋มรอแค่ 2 อาทิตย์อันนี้นะ รอ 2 อาทิตย์ พอรอ 2 อาทิตย์ได้แล้ว เฮากะไปกรอกข้อมูล กรอกอีหยังที่เขาเจ้าให้เฮ็ดเนี่ยนะ มันก็สิมีข้อมูลอยู่ในนี่อยู่พี่น้องเอ้ย ถ้าแม่นผู้ใดได้ตัวนี้แล้วมันก็สิมีอยู่ มีเขาเจ้าสิเขียนบอกอยู่พี่น้องเอ้ย มีอยู่สี่อย่างในนี้นะ ผู้ใดได้แล้วก็สิฮู้ดอก บางทียายติ๋มก็สิเว้าบ่ละเอียดนะ <laughs> ขอโทษหลายๆเด้อ ถ้ายายติ๋มเว้าบ่ละเอียดก็ได้ ยายติ๋มก็สิเว้าให้ฟังคร่าวๆหั้นนะ แล้วบัดทีนี้เพิ่นถามมาว่า รายได้จาก YouTube เดือนแรกที่ยายติ๋มได้นะเท่าใด อันยายติ๋มบ่ได้เป็นเดือนเด้อจ้า แบบว่าสิรวมหมดเลยจ้ะพี่น้อง ตั้งแต่ยายติ๋มเฮ็ด YouTube มาเพิ่น Google เขาเจ้าก็สิรวมเงินหั้นนะ รวมบ่แม่นเป็นเดือนได้ เพราะว่าเฮาอันมีคนติดตามหน่อยเนาะ เฮาบ่ได้เป็นแสนเป็นล้านคือเขาเจ้าหั้นนะ เฮามีคนติดตามหน่อย อันที่ว่าได้คลิปปังๆของยายติ๋มที่ว่าได้ 300,000 ตอนที่ยายติ๋มผ่านนะ ได้ ได้บ่ถึง 30 บาทพี่น้องเอ้ย ตีเป็นเงินไทยแล้วนะ บ่ถึง 30 บาท เพราะว่ามันได้แค่ครั้งแรกนะคะ 71 เพนค่ะ 71 เพนหรือ 71 P กะยายติ๋มกะตีไป 30 บาทนะพี่น้อง แต่ว่ามันกะสิบ่ถึง 30 ดอก ครั้งแรกนะคะ ได้ 71 เพน <laughs> ยายติ๋ม <laughs> ป๊าด จักสิไห้ จักสิหัว หรือจักสิอีหยัง แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ซีเรียสหม่องนั้นเนาะ มันก็อยากหัวทองหลายเลยพี่น้องเอ้ย ได้ 71 เพน ไม่ถึง 30 บาท <laughs> ยายติ๋มก็เลยว่าโอเค เฮ็ดไปเนาะ แก้เหงาหั้นนะพี่น้อง เฮ็ดแก้เหงา เฮ็ดบ่ให้มันเครียดซีเรียสเนาะ ยามเวลาเฮาเลิกงานมา เฮากะมีแนวเฮ็ดหั้นนะ เฮ็ดกับข้าวไปแล้ว เฮากะถ่ายคลิปไปพร้อม ปกติเฮาก็เฮ็ดกับข้าวกินอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดกับข้าวกินเฮาก็ถ่ายลงไป สิเสียเวลาแหน่ แต่ยามเฮามาจับกล้อง เพื่อเฮาสิได้มุมกล้อง เพื่อเฮาสิอันนี้ มันก็สิเสียเวลาหม่องนี้แหน่นะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดแบบว่าใจรักไงพี่น้อง ใจรักในการทำกับข้าวนะ จั่งใดเฮาก็เฮ็ดกินอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ ก็เลยเฮ็ดนะ <laughs> แล้วก็เพิ่นก็ว่า 3 เดือนแล้ว ได้เท่าใดแล้วยาย ว่าซั่น 3 เดือน บัดทีนี้เที่ยวแรก ครั้งแรกเนาะ ได้ 71 เพน ก็คือแบบว่าเขาเจ้าคงสิบ่กล้าส่งเข้ามาให้หลายเนาะ ว่ามันเป็นบัญชีของเฮาแท้บ่หรือบ่แท้จั่งซี้นะ เขาเจ้าอาจสิส่งแบบว่ามาเบิ่งว่ามันแม่นบ่นะ บัดทีนี้ยายติ๋มก็เลยให้แฟนยายติ๋มซอยนะ เพราะว่ามันเป็นภาษาอังกฤษเด้ซะ ก็เลยเอาเบอร์บัญชีเฮานี่ เขียนส่งเข้าไป แล้วก็เขียนชื่อเฮา เขียนชื่อแชนแนลเฮาลงไป ชื่อช่องเฮาลงไปว่า เออ อันนี้มันเป็นของฉันเด้อ เขาเจ้าก็เลยส่งเงินมาให้ เงินก้อนแรก ก้อนแรกของยายติ๋มกะได้ 71 บวก 90 เป็นเท่าใดล่ะพี่น้อง 100 แล้วเนาะ กะตีแล้วก็ได้ 100 ปอนด์จ้า 100 ปอนด์นี่กะตีเป็นเงินไทยตอนนี้ก็ประมาณ 4,000 กว่าแหละพี่น้อง 4,000 กว่า งวดแรก งวดที่สองก็ได้ 80 ปอนด์พี่น้องเอ้ย 80 ปอนด์ บ่ถึง 100 ปอนด์ ก็สิได้ประมาณ บ่ถึง 4,000 เนาะ ประมาณ 3,000 กว่านี่ล่ะ 3,000 ตีเป็น 3,000 เนาะ นั่นล่ะ เพราะว่าเฮา มีคนติดตามบ่หลายพี่น้องเอ๋ย บางคนเขาเจ้าก็บ่มีเวลาเบิ่งหั้นนะ อันยอดคนชม ยอดคนเบิ่ง ยอดวิวนี่มันสิขึ้นอยู่กับเวลาพี่น้องเอ๋ย เขาเจ้าสิคิดเวลา เบิ่งเวลาว่าคนชมโฆษณาเฮาหลายบ่ ถ้าคนบ่ชมโฆษณาเฮา ข้ามโฆษณาเฮา เฮาก็บ่ได้นะ เป็นไปได้ พี่น้อง เบิ่งโฆษณาให้ยายติ๋มจักติ๊ดหนึ่งแหน่เด้อจ้า ยายติ๋มก็สิขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ที่ชมโฆษณาให้ยายติ๋มนะคะ <laughs> พี่น้อง ถ้าพี่น้องอยากเฮ็ด YouTube กะลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า เพื่อเป็นรายได้เสริม เพื่อเป็นรายได้เสริมของเรานะคะ สำหรับคนที่ต้องการอยากจะทำรายได้เสริมนะคะ แต่สิได้น้อย จะได้น้อยได้มากก็ไม่รู้ค่ะ แล้วแต่ขึ้นอยู่กับคนชมวิดีโอของเรานะคะ แต่ว่ากะต้องทำใจแน่พี่น้องเอ๋ย เฮาเฮ็ดใหม่ๆ นี่ เฮายังบ่มีคนฮู้จัก มันก็สิยากแหน่จักหน่อย Subscribe ก็จะได้ช้า จะได้ Subscribe นี่ก็สิช้าแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ๋ย มันก็สิบ่วืดๆ หั้นนะ กว่าจะผ่านกฎของ YouTube นะคะ 1,000 คนติดตาม แล้วก็ 4,000 ชั่วโมง 4,000 ชั่วโมงนี่ก็เท่ากับ 240,000 นาทีค่ะ 1,000 Subscribe นี่ก็ ถ้าคนที่เขาเจ้าติดตามเร็วๆ นะ มันก็สิได้ไวอยู่พี่น้อง แต่ถ้าคนช้านี่ก็โดนเติบอยู่จ้า เพื่อสิผ่านซับ เพื่อสิผ่าน เพื่อสิได้คนติดตามถึง 1,000 คนก็ยากอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ถ้าผู้ใดฟลุกๆ ดวงดีๆ ก็ได้ไวอยู่จ้า บางคนเขาเจ้าก็เฮ็ดประมาณบ่ถึงเดือน บ่ถึง 2 เดือน เขาเจ้าก็ผ่านกฎนะ บางคนก็เป็นปีก็บ่ทันผ่าน <laughs> มันก็แล้วแต่คนเนาะ แล้วแต่ดวงคน ถ้าผู้ใดสิเฮ็ดก็เฮ็ดในที่เจ้าของชอบเด้อพี่น้อง อย่างเช่น ชอบทำกับข้าว หรือว่าชอบเล่านิทาน หรือว่าร้องเพลงอิหยังไปจั่งซี้นะ ก็แล้วแต่คนมักเนาะ ผู้ใดมักแนวใดก็เฮ็ดไปแนวนั้นจ้ะ ทำแล้วตัวเองมีความสุข มันก็จะทำได้นาน แล้วมันก็จะเป็นธรรมชาตินะพี่น้อง คืออย่างเช่นยายติ๋มนี่ ยายติ๋มมักเฮ็ดกับข้าวยายติ๋มก็มักเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ก็ดีกว่าเฮาบ่ลงเนาะพี่น้องเนาะ บางคนเขาเจ้าก็อยากเบิ่งเฮา เขาเจ้าก็สิเข้ามาเบิ่ง บางคนเขาเจ้าบ่อยากเบิ่งเฮา เขาเจ้าก็สิกดผ่านจั่งซี้นะ <laughs> ก็บ่ได้ว่ากันเนาะ <laughs> ยายติ๋มก็สิขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยจ้า ทุกคนหรือว่าบางคนที่กำลังจะเริ่มทำ YouTube นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ สู้ๆ นะคะ สู้ๆ ไปด้วยกันค่ะ เว้าบ่คล่องกะใหม่ๆ มันกะสิติดๆ ขัดๆ แหน่ ยายติ๋มก็ยังเว้าบ่คล่องพี่น้องเอ้ย เว้าบ่คล่อง เว้าบ่ถ่อง เว้าลางเทื่อก็เว้าผิดจ้า คืออันมี FC ผู้หนึ่งถามว่า ยาย ทำไมยายไม่พูดภาษากลางบ้าง ว่าซั่นว่า ยายติ๋มพูดภาษากลาง พูดไปพูดมาแล้วยายติ๋มตกเป็นภาษาอีสานนะ ยายติ๋มก็เลยเว้าไปบ่ได้ <laughs> เว้าไปเว้ามาแล้วหลุดปุ๊กลงอะนะ <laughs> บ้านยายติ๋มเอิ้นลมปอง <laughs> เว้าไปเว้ามามันลม <laughs> หลุดเว้าอีสานออกมานะ เว้าลาว ก็เลยเว้าไทยบ่แข็งแรงพี่น้องเอ้ย พูดไทยไม่แข็งแรงก็พูดอีสานค่ะ บางทีก็จะมีไทยแจมๆ จักหน่อยนะคะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ <laughs> อยากให้ยายติ๋มเฮ็ดหยังกะเขียนมาใต้คอมเมนต์ได้เลยเด้อจ้า คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ ถ้ายายติ๋มทำได้ ยายติ๋มก็จะทำให้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามยายติ๋มนะคะ รักทุกคนนะคะ จุ๊บจุ๊บ <laughs> ขอให้ FC ของยายติ๋มมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่จน เฮงๆ รวยๆ ค่ะ ถ้าใครดูคลิปยายติ๋มคลิปนี้จบ ก็ขอให้ถูกรางวัลที่ 1 นะคะ ให้ถูกทุกคนทุกคนค่ะ ขอให้ดูจบนะคะ สาธุบุญรักษาค่ะ ยายติ๋มก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs>